ลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นขอเสียงปรบมือต้อนรับ REMINA แก่นนรสิงห์มวยไทยยิม หัวโมจากนครราชสีมาขอเสียงปรบมือต้อนรับบัวขาว ว.วัฒนา ขออนุญาตทำพิธีเปิดสักครู่นะครับผู้ที่จะรับหน้าที่เป็นพิธีกรในพิธีเปิดนะครับ
ครับขอบพระคุณผู้บรรยายมวยนะครับผ่านไปแล้ว4คู่นะครับศึกขุนพลไผ่เลี้ยงเทศกาลงานไผ่วันนี้พร้อมทีมงานนะครับรวมทั้งสมาชิกอำเภอภูกระดึง
เป็นมวยไทย3ยกนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็คู่ต่อไป จะเป็นคู่ของคมกฤษศิษย์ครูแสบกับเพชรรุ่งเอกวิทย์ครับเต็มตัวเลยนะครับ5ยกไล่กันไปเรื่อยๆครับคู่นี้เป็นมวยไทย3ยกครับเป็นมวยหญิง นักชกมุมแดงคือ REMINA แก่นนรสิงห์มวยไทย ลูกครึ่งจากญี่ปุ่นอุดรธานีนะครับมีคุณพ่อคืออดีตยอดมวย บุญถึงแก่นนรสิงห์มวยไทยนะครับส่วนน้ำเงินนะครับบัวขาว ว.วัฒนะสาวจาก อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ3ยกครับท่านผู้ชมแจ้งเรียนอย่างนี้ จะเป็นคู่ของคมกริชกับเพชรรุ่งนะครับให้ขึ้นมารอแล้วเดี๋ยวจะอยู่กับทางด้านอาทิตย์หัวนะครับจะแจ้งว่าคู่มวยถัดไปจะเป็นคู่ไหนบ้างครับ เด็กๆที่เขาเตรียมมาแล้วครับที่เรด้าช่วยเคลียร์กับนักมวยคู่ต่อไปหน่อย เขาเตรียมมาแล้วครับที่ 3 ยกเท่านั้นนะครับ คู่ต่อไปคมกริช เพชรรุ่งครับขึ้นมานั่งรอเลยครับ เนี่ยเรานานๆเราจะได้เห็นเลยมีนะจะเจอคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อ วันนี้มาแล้วครับบัวขาว รูปร่างธรรมะทแมงดี เป็น เรมินะ มีแฟนคลับติดตามมากกว่า1 ล้านคนแล้วนะครับ ลูกครึ่ง ไทยญี่ปุ่น แต่ว่าดูวันนี้ดูท่าทางการเดินของบัวขาวที่แข็งแรงมากครับ เพียงแค่เริ่มต้นยกแรกครับ คู่ต่อไปเจอของใหญ่ครับ จังหวะห้ามขาดนะครับมวยแบบนี้ จังหวะใครขาดด้วยจะโดนนะครับพักสักครู่ครับพักเดี๋ยวมาตามยกสองครับ ต่อไปขึ้นมานั่งรอนะฮะเพราะว่าคู่นี้แค่3 ยกเท่านั้นคมกริชกับเพชรรุ่ง คมกิจครับคมกิจขึ้นมาครับ คู่นี้ต่อยแค่3ยกนะครับคมกิจครับ คมกิจขึ้นมาครับ เข้มข้นแล้วครับ ยกสองแข้งไม่โดนโดนโต้ขวาแลกขวาแม่มังกรขาวบัวขาวครับบัวขาวบัวเขียว โอ้วันนี้แกมาแบบไม่ยอมนะครับเดินชนแล้วครับถึงแม้ว่าจะเจอมวยที่ประสบการณ์สูงกว่าแต่ว่ามียอมได้ที่ไหนครับสาวเลือดยโม แข้งขวาโดนไป เดินเข้าหาอีกทีหนึ่งหมัดขวาเอาแล้วครับหมัดใช้ได้ ขวาไม่โดนแข้ง ดูเรมินะ มีกระโดดเข้ามาต่อยหมัด ทีบแล้วโดนเสียบซ้ายซ้ายตีโต้ เอาละครับตีผ่ากำแพงครับ หมดยกครับหมดยกหมดยกหมดยกที่2ครับเดี๋ยวตามกันต่ออีกยกสุดท้ายและคู่ต่อไปจะเป็นคมกริชกับเพชรรุ่งเอกวิทย์ชาตินักรบเอาตามนี้นะครับอาจจะได้ยินเสียงไม่เต็มที่เท่าไหร่ต้องเงี่ยหูฟังด้วยนะครับ พอฟังแล้วนี่รู้สึกว่าทีมงานคอนเสิร์ตนี่เร่งมาเต็มที่เลยครับเราแทบจะไม่ได้กินอะไรแล้วตอนนี้ แล้วก็ในช่วงต่อไปครับเราก็จะมีสัญญาณ การถ่ายทอดสดทางเพจนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันยาวๆ มากันดูครับยกสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับแดงเรมินะแก่นนรสิงห์มวยไทยจากอุดรธานี น้ำเงิน บัวขาว ว.วัฒนะจากโคราช บัวขาวดูวิ่งเข้าหาแล้วครับ นี่นะฮะมวยหญิงแบบประเภทไม่ห่วงสวยเลยครับ แม่ไม่ต้องเปิดตำราครับ เมียก็ใส่ไปหมดแล้วครับตอนนี้ หมัดซ้าย คืนด้วยแข้งขวา แข้งขวาแบบแรกด้วยหมัดขวาจับแล้วตีได้ไหมบัวขาว แหมตีซ้ายครับกรรมการต้องแยกออกมาทีมงานสั่งให้เร่งเร่งเร็ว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  ติดเกียร์ห้าเดินเข้าไป โอ้ แม่ จังหวะสุดท้าย แม่ไปโดนดันโดนดึงเอาละครับดูกองเชียร์ครับมีเสียงครับมีชีวิตชีวาแล้วครับมีรสชาติแล้วท่านผู้ชม ไม่รู้ใครคิดยังไงเราดูไม่ออกเลย สุดท้ายจบที่กรรมการครับมวยคู่นี้ จะออกทางไหนเราไม่ทราบนะครับทราบว่าสุดท้ายนี่จบที่กรรมการแน่นอน โจนขับเลยครับบัวขาว แม่มาเร่งเอาตอนปลายครับ เป็นม้าตีปลายหรือเปล่า หมดยกครับหมดยกหมดยกโอ้ยเป็นภาพที่น่ารักมากครับเดี๋ยวดูคะแนนจากกรรมการสุวิทย์อัคเดชครับ โอ้โห ครับหมดยกหมดยกโอ้ยเป็นภาพที่น่ารักมากครับเดี๋ยวดูคะแนนจากกรรมการสุวิทย์อัคเดชครับ โอ้โหถือว่าเข้มข้นมากครับมวยคู่นี้ ท่ามกลางบรรยากาศท่านผู้ชมนี่แน่นไปหมดครับแน่นขนาดเวทีไปหมด รับใบสุดท้าย จากเคนแดงสิงห์มะโข แล้วหันไปทางตรงกลางครับโอ้ ได้คนละแบบครับ ดีกันคนละแบบครับท่านผู้ชมครับแม่ถือว่าสุดยอดแล้วครับ